สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ หกเจ็ด นะครับ ก็มีลูกค้านะครับจาก อำเภอพยัคฆ์นะครับ จังหวัด มหาสารคามนะครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ สิบห้า แรง ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับนี่สินค้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม เดี๋ยวแกะกล่องเลยครับ คาวาม่านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวพัทนะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ ราคา สามหมื่นหกพัน บาท รวมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ ส่งทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ เครื่องยนต์ ก็ รีวิวให้ลูกค้าดูทุกเครื่องนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ส่งลูกค้าอยู่ นครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อวานนี้ หนึ่งเครื่อง เครื่องยนต์ประกอบในประเทศไทยนะครับ นี่ครับ Make in Thailand นะครับ ทีนี้ก็ จะให้ ใบรับประกันนะครับ เก็บไว้กับลูกค้าหนึ่งแผ่นนะครับ ทางร้านหนึ่งแผ่น รับประกันสองปีนะครับ ก็มีพวกเครื่องมือมีประแจนะครับ ตรงนี้อยู่ด้านใน มีปลายถ้อยเสียนะครับ วินมูเล่นี่เขาไม่ได้แถมมาให้นะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่ได้แถมมานะครับ ครับ เดี๋ยวเอาเครื่องออกมานะครับ เอาเดี๋ยวก่อนดีบัตร เอาว่างไว้มันมองเดียวกัน อ่าแกะ ออกมาก็ มาจากรังเขาจะพลิกอ่าซีล อ่าห่อหุ้มเครื่องให้อย่างดีนะครับ นะครับดูสินค้ากันนะครับ เครื่องยนต์ก็มีมอกนะครับรับรองนะครับ น้ำมันเครื่องก็เติม สองจุดห้า ลิตรนะครับเขา เขียนไว้นะครับ เครื่องยนต์ นะครับไทยแลนด์นะครับ ก็รับประกันสองปีนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ service นะครับ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาก็โทรเข้าสองเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าโทรหาทางร้านนะครับ ทางร้านก่อนนะครับ นี่ก็ให้กุญแจมาสองลูกนะครับ ตัวนี้ก็ทำตัวนี้น่าจะเป็นทำขึ้นมาใหม่นะครับรุ่นรุ่น เอ่อลายผลิตออกมาใหม่นะครับ เนี่ยครับชุด สตาร์ทนี่เขาย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ก่อนสวิตช์กุญแจตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาย้ายมาอยู่ด้านหน้าครับ กับสายนะครับสายขั้วบวกขั้วลบนะครับตัวนี้ ลูกค้าต้องไปซื้อหัว ใส่แบตเตอรี่เพิ่มนะครับ ครับ ที่ร้านไฟฟ้ามีมีนะครับ นี่ก็เติมน้ำมันเครื่องครับ นี่นี่มอเตอร์สตาร์ท นะครับ ได นะครับ นี่ก็เป็นมูเล่ นะครับ มูเล่สตาร์ทนะครับ ครับเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องทางร้านจะเติมใส่ในเครื่องเรียบร้อยนะครับให้ลูกค้า ลูกค้าต้องไปเติมใส่กรองอากาศ อ่าด้านหลังนะครับเองที่บ้านลูกค้านะครับ ทางร้านจะใส่ น้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ ไว้ในลังให้นะครับ จะเติมผงกันสนิมนะครับ เติมน้ำนะครับ
ขึ้นไป
เออเออ
เครื่องว่านโชคดี
เติมน้ำมันนะครับ ดีดีเซล บี เจ็ด นะครับ
ลองเครื่องได้ แต่ตะกี้เขาลอง
น้ำมันก็จะเติมให้ประมาณครึ่งถังนะครับ เดี๋ยวอันนี้น่าจะ ยังไม่พอนะครับ
หัวพ่อ ก็มีมี
เดี๋ยวทางร้านไปซื้อมาเติมให้อีกนะครับ
นี่ละ
อ่าเดี๋ยวเติมน้ำมันต่อนะครับ จับดีๆ
เนี่ย เนี่ย
เรียบร้อยครับ อ่า นี่นะครับ ขีดน้ำมัน อ่า ประมาณเลยประมาณครึ่งถังนิดนึงนะครับตรงนี้ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ อันนี้จะไม่ได้ใช้แบตเตอรี่เชื่อมนะครับ เพราะว่าตรงนี้หัวเนี่ยมันต้องไปใส่ นะครับ ไอ้ที่ สวิตช์ใส่ใส่อ่าติดแบตนะครับ ครอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องไปซื้อ ร้านไฟฟ้านะครับ หรือว่าร้านไดนาโมนะครับ ให้เขาทำให้นะครับตรงนี้ ใช้ระบบมือหมุนเอานะครับ ลองเครื่องกันครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมไฟหรี่นะครับ โอเคครับ ก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคาวาม่าครับ มีตั้งแต่ร้อยสิบขึ้นไปนะครับ โฉมนี้นะครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ อ่า ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบห้า ร้อยแปดสิบนะครับ มีทั้งรุ่นมือหมุนทั้งรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ ก็ สนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามสั่งจองเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ เครื่องนี้ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ คาวาม่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ติดไดสตาร์ทซิปกุญแจนะครับ นี่ครับ รวมจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทาง Facebook YouTube กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ